รถสปอร์ตดีไซน์โฉบเฉี่ยวหรูหรา มาพร้อมขุมพลังการขับขี่ ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร ที่ขับสนุกสัมผัสถึงความสปอร์ต luxury กับ Mercedes AMG SL 43 มาพร้อมชุดแต่ง AMG Body Styling แบบ Night Package เพิ่มความดุดัน และไฟหน้าแบบ Digital Light ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตจาก AMG แบบ 5 ก้านคู่ขนาด 21 นิ้ว คาลิปเปอร์เบรกสีเหลือง พร้อมสัญลักษณ์ AMG และช่วงล่างแบบ AMG ช่วยยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยม พร้อมตัวรถสีขาวหลังคาสีแดงที่สามารถเปิดประทุนได้เพียงระยะเวลา 15 วินาทีเท่านั้น มาดูที่ห้องเครื่องกันนะคะ ด้วยเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร แบบ One Man One Engine ที่สร้างโดยวิศวกรท่านเดียว พร้อมระบบอัดอากาศไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 381 แรงม้า ภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกเหมือนอยู่สนามแข่ง ทั้งความดุดันและความสปอร์ต ติดตั้งระบบปฏิบัติการ MBUX 7 Generation ล่าสุด ควบคู่ไปกับหน้าจอขนาด 12.3 นิ้ว ติดตั้งพวงมาลัยแบบ AMG Performance ที่มีการปรับเปลี่ยนโหมดที่พวงมาลัย เบาะหุ้มหนัง Nappa พร้อมสัญลักษณ์ AMG สำหรับท่านใดที่อยากได้ส่วนลดเยอะที่สุด ราคาถูกที่สุด สามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายได้ที่ TC Motor ได้เลยนะคะ